สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ พี่ป๊อปเปิ้ลอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้เรามีตัวไฮไลท์สวยๆมาให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนะคะ นี่เลย เป็นไฮไลท์มีแต่แบบงานน่ารักน่ารักเลยเนี่ย พี่ป๊อปเปิ้ลติดไป คือจริงๆมันต้องติดข้างในผมของเรานะคะ ลูกค้า แต่ว่าพี่ป๊อปเปิ้ลก็กำลังจะไลฟ์สดให้ชมกันก็เลยอ่ะเดี๋ยวติดให้ดูบนหัวซิว่า ไฮไลท์เขาสวยประมาณไหน นี่เลย สวยเนาะ ความยาวจะอยู่ที่ 55 cm นะคะ ลูกค้าเนี่ย สวยดี มีหลายสีนะ รุ่นนี้จะเป็นแบบว่า ไฮไลท์ที่เราใช้ติดไปข้างในผมเราอะคือเหมือนแบบแทนที่เราจะไปกัดสีผมไปทำสีให้แบบว่า ผมเราเสียอะไรเงี้ยเนาะลูกค้า เราก็ ใช้ตัว รุ่นนี้ค่ะ มันจะมีคลิปหนึ่งตัวแบบนี้ลูกค้าเนี่ย คือเป็นคลิปป๊อปแปะค่ะ คือเราสามารถที่จะติดข้างในผม คือต้องเปิดผมขึ้นแล้วติดนะอันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลแบบว่าพอดี กำลังรีวิวไลฟ์สดในส่วนของตัว วิกผมอยู่ พี่ป๊อปเปิ้ลก็เลยแบบว่าใส่เน็ต เพื่อที่จะรีวิววิกกันเนาะ ก็เลยไม่ได้ถอดเน็ตออกนะคะ นี่เลย เนี่ยสามสีสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ยสวยมากเลย อุ้ยสวยอ่ะ เนี่ยค่ะ ความยาวของเขา 55 cm เวลาลูกค้าไปติดกับผมของตัวเองอะลูกค้าก็ตัดให้มันเท่ากับผมของเรานะคะ เนี่ยวันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ มีนางแบบมารีวิวให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะติดให้ดูกับตัวกรณีที่เราติดไปกับผมอะคือกรณีที่มีผมแบบเนี้ยเราจะติดยังไงให้ตัวช่อไฮไลท์เนี่ยมันเข้าไปกับตัวผมของเรานะคะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติที่สูง สวยเนาะคือแบบสีแบบ จริงๆมันมีสีเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวพี่ให้ดู มีหลายสีเลยแหละ ทั้งหมดกี่สีนะลูก หลายสีอยู่นะเนี่ย เนี่ยพี่ป๊อปเปิ้ล
ประมาณ 10
คือเดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะขึ้นสีให้ดูอีกทีนึงนะคะ ลูกค้า เพราะว่า เราก็จะแกะให้ดูทั้งหมดแหละว่าสีที่ร้านเรามีอยู่นะคะ เราขายตามสินค้าของเราที่เรามีนะคะ เราไม่รับการสั่งจอง หมายถึงว่าจะเอาสีโน้นสีนี้สีนั้นที่นอกเหนือจากสีที่เราขายเราไม่มีขายให้นะคะ เราขายแค่สีที่เรามีเท่านั้นเนี่ยค่ะ คือติดเข้าไปกับผมของเราแล้วก็ เราก็ มัดรวมกันกับผมได้อะไรได้ แล้วก็ตัดให้มันพอดีกับหัวของเรานะคะ มีสีไหนไปบ้างแล้วเนี่ย มีเยอะหลายสีเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะมีเป็นแบบว่า สีเดียวสองสีนะคะเนี่ย two-tone ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวเดี๋ยวเอา รุ่นสีเดียวก่อนแล้วกันเนาะ สีเดียวจะมีสีตามนี้เลย สวย สวยทุกสี คือแบบว่า มีลูกค้ามาถามเยอะมากเหมือนกันนะที่หน้าร้านนะว่าพี่ป๊อปเปิ้ลมีตัว hairpiece ที่เป็นช่อไฮไลท์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เนี่ยค่ะ เป็นตัว ช่อไฮไลท์เป็นงานดีนะคะลูกค้าเป็นงานพรีเมียมนะไม่ใช่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ไหมที่มันดูเส้นใหญ่ๆหยาบๆอะไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นไฮไลท์แบบเฉดคุณภาพเลยนะคะเนี่ยเป็นสีคุณภาพเลย แล้วก็เส้นไหมสวยด้วย น่ารักมากเลย คือติดแบบสวยอะติดแบบเก๋ๆเป็นแฟชั่นไปอะ น้องมาแยกสีให้แม่หน่อยดิมันรวมกันนะลูก แล้วแยกให้แม่ก่อนอันไหนที่มันเป็น two-tone นะจะได้เอาให้ลูกค้าดูชัดๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะแกะให้ลูกค้าดูแยกเป็นสองกองเลยเนาะอันที่สองสีกับสีเดียวแยกไว้ฝั่งข้างๆนั่นแหละใช่
ใช่
อย่าให้เขาปนกัน คืออย่างเนี้ยที่เปิ้ลเตรียมกรรไกรมาด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาลูกค้าไปใส่กับหัวของตัวเองจริงๆอ่ะ เราจะต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรนะพอเราติดไปแล้วตัวกิ๊บมันจะมีอยู่หนึ่งกิ๊บใช่ไหมคะที่พี่ป๊อปเปิ้ลให้ดูเมื่อกี้อันนี้สีเดียวหรือสองสีแยกด้วยนะลูก
สีเดียวนะตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยอย่างกรณีสี
เอ้ยอันนี้สองสี
แยกออกจากกันลูกเป็นสองกอง เนี่ยคือ
อันเนี้ยเขาเรียกไฮไลท์เขาไม่ได้เรียกสองสี
กิ๊บจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือเป็นกิ๊บป๊อปแปะ